สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษดานะคะ วันนี้อยู่กับพี่ขวัญนะคะ กับกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ รอบเย็นนะคะ วันนี้กับคันนี้ปี สองพันสิบสาม ข้อดีของมัน สิบสาม คันนี้ราย พอเอามอม้านะคะ จะเป็นปี สิบสาม ตรงตัวเลยเครื่อง สองพันห้าร้อย แต่อันนี้ฮอนฮูกยอยักษ์มันต้องจดปี สิบสี่ แต่ยังเป็นปี สิบสาม เพราะอะไร เป็นจดปลายปีนะคะ เป็นผลิตปลายปีของปี สิบสาม นะ คุณจะได้รถสวยมากขึ้น ปีใหม่มากขึ้น เดือนหน่อยมากขึ้นนะคะ และคันนี้นะคะ รถบ้านแท้ๆเลย บ้านแท้ๆเลย ไม่เคย ไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยรับจ้างมาก่อนนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะ ลูกค้าก็มาจับมาจองหรือภายในกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าสัญญาณขาดแจ้งเลยนะ แจ้งเลยนะคะ confirm อีกรอบนะคะ คันนี้นะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เลขสวยมาก เลขมงคลมากๆค่ะ สี่เก้าเก้า นะคะ สี่เก้าเก้า เลขมงคลมากๆเลย คุณได้ป้ายนี้ไปด้วยเลยนะคะ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันห้าร้อย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่พลาดค่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอยากได้รถเดิมๆ เดิมจากเจ้าของเดิมนะคะ แล้วก็เดิมแล้วสวยด้วย ต้องคันนี้เลยนะคะ อาชีพอะไรบ้างล่ะที่ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ อาชีพชาวนาชาวไร่จัดได้ไหมคะพี่ขวัญ อาชีพชาวนาจัดได้นะจ๊ะ ขอเกษตรกรใบเกษตรกร สีเขียวนะคะ ส่งมาเลยนะคะ หรือจะเป็นอาชีพอะไรอีกจ๊ะ ขายของชำ ขายของชำมีหน้าร้านให้เช็ค มีใบขายเหล้าขายเบียร์ไหม แป๊บเดียวอนุมัตินะคะ ขายจะทำงานโรงงานละจ๊ะ ทำงานโรงงานก็ได้เลยนะคะ ทำงานโรงงานจะเป็นรับเงินสด หรือจะเป็น หรือจะเป็นอะไรจ๊ะ รับเงินสดหรือจะเป็นสลิป สลิปหนึ่งชั่วโมงอนุมัตินะจ๊ะ คันนี้นะ คันนี้สวย พร้อมกับพี่ขวัญเลย Power Amp คอนโซลอยู่ครบ สวยๆเครื่องเสียงเต็มเซ็ต นะคะ เอาไปได้รอเลย นะ เล่นกันสุดฤทธิ์คาราโอเกะในรถกันเลยค่ะ นะคะ มามามานะ รถเพิ่งเข้านะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อ่ะ อะไรนะ เล่น YouTube ได้เลยผ่านมือถือได้เลยนะคะ จอหน้าจอหลังอ่ะ เออ นี่นะคะ เต้นกันเลยนะคะกับคาราโอเกะเซตนี้นะคะถูกมากๆถูกที่สุดค่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เบาะสามแถวสวยมากๆ VIP ค่ะ VIP ใครอยากได้คันนี้นะคะ ราคานะคะเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ พี่สมบัติชอบไหมจ๊ะคันนี้พี่สมบัตินะคะ เลยนะคะใครอยากได้รถที่เครื่องเสียงเบาะ VIP เล่นได้ด้วยคันนี้เลย เป็นไงคะเครื่องเสียงกระหึ่มเลยนะดู ไม่ถอดนะคะยกให้ลูกค้าเลย พี่ขวัญยกให้ลูกค้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ถอดค่ะเครื่องเสียงเต็มเซ็ตแอม
เจริญพาณิชย์บอกว่ารถสวยมาก
อะไรนะคะ
คุณเล็กบอกรถสวยมาก
ขอบคุณค่ะนะคะเสียงชัดไหมจ๊ะถ้าเสียงชัดกดหนึ่งให้ขวัญหน่อยค่ะ ถ้าเสียงกดหนึ่งชัดไหม กดหนึ่งให้พี่ขวัญหน่อยเสียงมัน เสียงชัดไหมคะ ชัดนะภูเก็ตชัดไหมคะ ใครอยู่ภูเก็ตคะเสียงชัดไหม อ่ะ คันนี้นะคะลูกค้าขาเดี๋ยวเราจะเบาเสียงแล้วอ่า เดี๋ยวเบาเสียงดีกว่า อ่ะ เอาเป็นว่าเครื่องเสียงกระหึ่มนะคะคันนี้นะให้ดูโดยรวมนะคะปี สองพันสิบสาม ค่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนผ่อน หมื่นสองพัน นะคะผ่อนหมื่นคันนี้ท่านใดอยากได้นะคะ นี่ไปเลยนะคะรถป้าย คันนี้นะสี่เก้าคุณได้ทะเบียนนี้ บ้านนะคะรถบ้านค่ะนะคะเจ้าของเดิมนะมาขายหน้าเต็นท์นะคะเนื่องจากมีความจำเป็นคือต้องขายอะแหละนะเราก็ ซื้อโดยให้ราคาสูงนะคะที่นี่จะซื้อจะขายเราให้เงินคุณกลับบ้านได้เลยโดยไม่รอรีนะคะไม่รีรอนะบางโชว์รูมขายรถได้ก่อนคุณค่อยได้เงินนะแต่ที่นี่คุณแน่นอนแล้ว หมายถึงรถถูก รถถูกต้องหมดนะคะ รถของเราซื้อมามีเล่มทะเบียนหมดไม่มีรถจำนำบอล ไม่มีรถเถื่อน ไม่มีรถจำนำเถื่อนไม่มีรถยึดไม่มีรถยึดกันเองมีป้ายทะเบียนทุกคันเจ็ดร้อยคันเรามีเล่มทะเบียนทุกคันนะคะเจ็ดร้อยคันค่ะ confirm ค่ะรถรวมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยคันนะคะมีป้ายทะเบียนทุกคันค่ะนะคะท่านใดที่อยากได้นะคันนี้ ถือว่าสวยนะคะแค่ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยนะ สวยนะคะ บางด้วยค่ะ บางๆนะคะ เนี่ยค่ะบางๆให้คุณเลยนะ นะคะดูสิคะคุณลูกค้านะล้อแม็กก็สวยนะ คันนี้พี่ขวัญขอไม่แกะนะเพราะว่า รถที่มีเส้นสายลายทางเครื่องเสียงเนี่ยเขาจะซ่อนสายลำโพงเขาจะสาย เขาจะซ่อน เดี๋ยวพี่ขวัญ นะ บัสด้วยนะคะอุ้ยคันนี้ได้ครบ ครบจริงๆคุณลูกค้าค่ะเครื่องเสียงนะเล่นบลูทูธได้เลยเล่น YouTube ได้เลยผ่านมือถือได้เลยจอใหญ่นะเครื่องเสียง M Power ได้หมดเลยถ้าใดที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะลูกค้าค่ะถ้าใดที่เข้ามาแล้วนะคะมาดูกันต่อนะมาดูด้านหลังสิ ด้านหลังสิ ด้านหลังนะคะคันนี้เป็นบัสหน้านะคะคันนี้ได้แอร์บัสหน้านะคะลูกค้านะมีอุณหภูมินะตัวปอยู่ด้านหน้าได้บัสหน้านะคันนี้มีที่วางของสัมภาระได้กว้างเบาะ นิ่มนะคะทำความสะอาดขัดสีชวีวันหน่อยนะคันนี้สวยกิ๊บมากๆเลยค่ะนะคันนี้สวยกิ๊บมากๆเลย เอาไปเลยค่ะนะคะหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาท เอาไปใช้ในครอบครัวหรือว่าคุณลูกค้าจะเอาไปไหนดีคะ
มาศบอกว่าพี่จองส่งมาเลย
อะไรนะ
คุณสมมาตรบอกว่าผมจองส่งมาเลย
สมมาตรสมบัติ
สมบัติสมบัติ
อ๋อค่ะได้ค่ะพี่นะคะอ่ะมาต่อค่ะ มา ภูเก็ต เล็กพี่เล็กพาณิชย์เจริญพาณิชย์ มาขอบคุณค่ะ โชค ระวังรถนะ เดี๋ยวรถมากเลย มาต่อนะคะคันนี้นะคะพี่ขวัญให้เลยอาชีพอะไรก็รับจัดนะอาชีพอะไรก็รับนะคะอาชีพอะไรบ้างล่ะ วิ่งนักเรียนได้วิ่งนักเรียนนะคะทำนาได้ แล้วก่อสร้าง ได้นะคะหลายๆคันหลายๆอย่างหลายๆอาชีพนะคะท่าน แล้วกด ให้พี่ขวัญด้วยนะ ไลค์กดแชร์พี่ขวัญด้วยคันนี้นะคะรถนะคะคันนี้นะรถมือเดียวนะคุณมาดูได้เลยมีเล่มมีสำเนามีชุดโอนนะคะ มีเล่มมีสำเนาชุดโอนพร้อมค่ะลูกค้านะ เนี้ยดู โดยรวมค่ะลูกค้าดูโดยรวมนะคะ
จะลอง
สวยมากๆเลย
เอาพ็อกเก็ตไว้ตรงนี้ตัวเดียว
พี่ขวัญทำไมรถตู้ต้องมีกระจกแบบเนี้ยแบบเนี้ยกระจก ได้ได้นะ ได้ เพราะพวกเนี้ยมันจะ แต่ถ้าเป็น กระจกฉุกเฉินนะนี่ฉุกเฉินนะคะ อาจจะออกทางนี้ได้หรือทุบได้นะคะ
สรุปก็คือต้องยืน สรุปก็คือต้องยืนใกล้ๆแบบนี้ตลอดเลยนะ
บางๆค่ะ บางๆ บางๆ
เออ
โอ้โห คุณลูกค้าคะ
แม่งเต็มเปี่ยม
โอ้ยมาเลยค่ะ คันนี้นะคะท่านใดที่อยากได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรคุณรีบเลยนะ เครื่องเสียงเต็มจริงๆ มาดูมาดู
นี่เมื่อกี้ผมไว้ในกระป๋องเกมนั่นแหละ นี่ไง แค่แค่ห่างกันแค่
โอ้มีเกวัดรอบให้ด้วย อุ๊ย
ประมาณ เมตรหนึ่งอะ
คันนี้พี่ขวัญบอกแล้วว่ารถบ้านนะคะ เลขไมล์แปดหมื่นแปดนะคะ เลขไมล์แปดหมื่นแปดเลขไมล์แท้ค่ะ การันตีให้เลยเลขไมล์แปดหมื่นแปดปีสองพันสิบสามรถใช้ส่วนตัวจริงๆ รถใช้ส่วนตัวจริงๆค่ะลูกค้านะ ท่านใดที่อยากได้เครื่องเสียงเซตนี้นะนะคะ หรือว่าจะเป็นเนี่ยค่ะ เปิดไฟปิดไฟได้หมดเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้คือแอร์บัสนะคะ อันนี้คือบัสหน้านะคะเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เย็นค่ะ นี่อุณหภูมิ นี่เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่ขวัญด้วย แล้วก็ถ้าอยากได้คันนี้นะ บอกเลยว่าสวยที่สุดนะ พี่สมบัติพี่สมบัติเอาคันนี้ใช่ไหม
แม่งเริ่มขึ้นมาแล้ว
พี่สมบัติเอาคันนี้ พี่ขวัญไม่เห็นคอมเมนต์นะ เห็นคอมเมนต์ไหม
แม่งขับขึ้นมากันเร็วชิบหายเลย
โอ้อันตรายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้พี่ขวัญกับน้องเขา
บิวเขาเอารถขึ้นมาเร็วจังวะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดจะลำบากนิดนึง ตอนนี้น่ากลัวนิดนึงนะ
แม่งเฉียวตูดกูเฉียวไปเฉียวมา
อ่าน้องตูนมาฝั่งนี้ก็ได้พี่กลัวเรา อ่ะมาด้านนี้น้องตูน น้องตูนซูมเลขไมล์ให้ลูกค้าดูหน่อย ตอนนี้พี่ขวัญอยู่ที่นะคะ Toyota Commuter ปี สองพันสิบ สาม นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน ค่ะ สองร้อยสามสิบเก้า กิโล เท่านั้น ไมล์แท้การันตีให้คุณลงในสัญญาเลย ระบบไฟฟ้าชัดเจนใช้งานได้ครบ ทุกอย่างนะคะ ล็อกประตูได้ทุกอย่างอุปกรณ์ที่อยู่ในรถนะคะ นี่แต่ดังเครื่องเสียงกระหึ่มแน่นอน คุณดูชุดเครื่องเสียงซะก่อน พี่ขวัญจะไม่ถอดอะไรออกจากรถเลยนะ พี่ขวัญจะไม่ถอดอะไรออกจากรถนะคะ พี่ขวัญยกให้ลูกค้าไปหมด ซื้อจากลูกค้าอะไรมาพี่ขวัญยกให้หมดเลยนะ แอร์เย็นมากๆ คุณลูกค้าแอร์เย็นมากๆนะคะ อ่า ไฟหน้าจะควบคุมโดยตรงนี้นะ นี่ค่ะเห็นไหม จะควบคุมหมดเลย ต่อสายควบคุมหมดเลยนะคะ นี่บัตรหน้านะคะ แอร์เย็น และด้านนี้นะคะ ก็เปิดปิดไฟได้เลย อยากได้ไฟแค่ไหน อยากได้อะไรได้เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ ด้านหลังด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้ามีคนนั่งด้วย คุณลูกค้าก็เอาขึ้น อ่ะ นี่ เห็นไหมนั่งได้เยอะด้วยนะคะ ลูกค้าอยากเอาคนมานั่งด้านข้างก็นั่งได้เลย คันนี้ confirm อีกรอบนะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพัน สิบสาม เครื่อง สองพันห้า เครื่อง สองพันห้า ดูตรงไหนพี่ขวัญดูตรงนี้ ถ้าเป็นเครื่องตัวใหม่จะมีแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเก๊นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็น จะไม่มีแอร์แบ็กตรงนี้จะเป็นลูก เอ่อ เป็น เป็น เอ่อ เครื่องสามพันจะ จะมีแอร์แบ็กตรงนี้ แต่เครื่อง สองพันห้า ไม่มีนะคะ ตรงเนี้ย เป็นเก๊ะนะคะ ดูมันเย็นจนไอน้ำออกมาเลยอ่ะ เย็นมากนะคะ ลูกค้านะ คันนี้นะคะสาหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทแต่ง VIP น่าจะค่อนข้างแพงนะคะ เพราะว่าเป็นงานเย็บนะคะ เอาให้ลูกค้าซูมให้ลูกค้าดูหน่อย เป็นงานเย็บนะคะ ลูกค้า เพดานด้านบนเป็นงานเย็บนะคะ ไม่ได้ติดกาวนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นงานเย็บงานฝีมืองานละเอียดนะ คุณลูกค้าดูตามมือพี่ขวัญเลยนะคะ เป็นงานละเอียดมากๆเลยนะคะ เนี่ย ถึงจะปีเก่าแต่งานละเอียด พื้นงานละเอียดมากๆเลย คุณลูกค้าอยากได้รถสวย สภาพดีนะคะต้อง
กิตติศักดิ์ถามว่าค้าขายออกได้ไหม
ค้าขายได้ค่ะที่กิตติศักดิ์ค้าขายอะไรคะ ค้าขายอะไรคะ ค้าขายได้เลยพี่ขวัญชอบ ค้าขายแล้วเหมาก่อสร้างมาเลย พี่ขวัญทำให้ครบทุกคน พี่ขวัญทำให้หมดนะคะ อ่ามาต่อนะ เลขไมล์นะคะ ดูสิ เลขไมล์ถูก เลขไมล์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้อยมากคุณลูกค้า เลขไมล์น้อยมากนะ เลขไมล์น้อยมากนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เลย กดไลค์กดแชร์เลย โอ้โห ท่านใดที่อยากได้รถไมล์น้อยสภาพดีคันนี้รีบเลยนะ บอกส่วนตัวเลยว่ารีบ เลขไมล์แปดหมื่นแปด เลขไมล์แปดหมื่นแปดหาไม่ได้แล้วค่ะ
เอ๋เอ๋นะ
หาไม่ได้แล้วค่ะ ลูกค้านะคะ ต้องคันนี้เลย ราคาต่อ
เอ๋รถตู้บอกว่าสวยรถสวยมากครับ
ราคาครับ ราคาหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ต่อจังนะ ต่อจังนะนี่นี่ลูกค้านะคะ คุณกิตติศักดิ์ค้าขายได้ไหมครับ ค้าขายได้ค่ะ มาเลย ขายน้ำหน้าบ้านขายของชำขายของออนไลน์ ขายทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย ต่อจังนะ ราคาหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาท เครื่องเสียงอย่างนี้เลย ซูมด้วยเครื่อง ลูกค้าบอกเพิ่งมาซูมให้ดูอีกรอบหน่อยครับ เลขไมล์แปดหมื่นแปดนะจ๊ะคันนี้นะ เลขไมล์แปดหมื่นแปดกับคันนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้นะ โอ้โห พี่ขวัญแนะนำเลยค่ะ คันนี้ใครเข้ามาแล้วคุณได้เครื่องเสียงเซตนี้ไปด้วยเลยนะคะ พี่ขวัญไม่ถอดแอมไม่ถอด power ไม่ถอดลำโพง ไม่ถอดอะไรออกเลย ยกให้หมดเลย ของดีนะคะเนี่ยค่ะ ลูกค้าค่ะท่านใดที่เข้ามานะคะ อยากได้คันนี้โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด รถตู้ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ แปดหมื่นแปด ค่ะนะคะ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะ ให้โอกาสตัวเอง เปิดใจตัวเองดู ว่าชอบคันนี้ไหม เปิดใจตัวเองดูค่ะ ว่าชอบคันนี้ไหม เดี๋ยวพี่ขวัญไปดูพา พาไปเปิดดูด้านหน้ามา มีรถไหม เมื่อกี้เสียวรถนะคะ เขาขับกันเร็ว เอามาเลยมา ตากล้องมาดูนี่เลย นี่คือปี สองพันสิบสาม นะคะ ฝากระโปรงนะคะ สวยๆนะคะ แล้วจิกเนี่ยค่ะ เดิมๆค่ะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์อะไรที่ควรมียังมีอยู่นะคะ บอกติดนะคะ ตัวนี้ถ้ารถเก่ามีความทรุดโทรม ส่วนมากตัวปิดจุกเนี้ยที่จริงไม่สำคัญ แต่ถ้ารถดีมันต้องอยู่ และสภาพดีด้วย เนี่ยค่ะ กาวเดิมจากโรงงานสวยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ป้ายกาวใหม่นะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ไม่มีป้าย ป้ายกาวใหม่ ไม่มีเรียบกาวใหม่ ไม่มียากาวใหม่ กาวเดิมจากโรงงานจะสภาพแบบนี้ อ่ะ ซูมให้ลูกค้าดูหน่อย นี่คือกาวเดิม ยางเดิม จากโรงงานค่ะ สภาพสวยๆอย่างนี้นะ สภาพสวยๆอย่างนี้นะคะ อืม ที่ปัดน้ำฝนนะ ฝา คันนี้บอกแล้วว่ารถใช้งานเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างองค์ประกอบอยู่ครบนะคะ ถ้ารถเปลี่ยนฝามานะ คุณจิกตัวนี้ไม่เข้านะ คุณถ้าตัวเนี้ย คุณลองจิกเอามือจิก ใครอยู่บ้านตัวเองแล้วยกฝากระโปรงตัวเองดูไหม เฮ้ย กูซื้อรถมากูโดนย้อมแมวเปล่า ยกฝากระโปรงขึ้นมาแล้วเอานิ้วจิกดู เอานิ้วจิกดู มันจะมีรอยเล็บเราอยู่มา มาดู จิกเข้าไหม อยู่บ้านตัวเองลองเอาฝากระโปรงขึ้นมาแล้วเอานิ้วจิกเข้าไป นิ่ม ตัวนี้มันจะแรงปะทะยืดหยุ่นกับตัวนี้นะคะ แต่ถ้ารถชนมา มันจะเรียบสีนะ มันจะเก็บสี โอ้โห บาดมือเราเลย คันนี้เดิมมากๆ สวยมากๆ ฝากระโปรงก็เดิม เนี่ยค่ะ เดิมหมด น็อต ซูมเลย ซูมเลย น้องหนูซูมให้ลูกค้าดูหน่อย ดูเลย อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะ รถไม่ได้ล้าง รถเพิ่งมาจากลูกค้า เพิ่งซื้อมา คุณได้สวยๆอย่างนี้แล้วดูไฟ ไฟสวยๆแบบนี้ ไฟแจ๋วๆทั้งด้านบน ทั้งด้านล่างนะคะ พร้อมทะเบียนรถ สี่เก้าเก้า ได้เลขมงคลไปด้วย เก้าเก้า นี่เลขมงคลนะคะ เก้าเก้า นะ แต่ไม่รู้ว่านะ ท่านใดที่ได้รถคันนี้ไปนะ พี่ขวัญยินดีด้วยนะ คุณได้รถสวยแน่นอน นะ กลับบ้านไปดูฝากระโปรงตัวเองดูนะคะ ว่ารถตัวเองย้อมแมวมาไหมนะ อ่า ปิดแล้วเดี๋ยวขอดับเครื่องนิดนึง เฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปิดแสงนะยังไม่ได้ปิดแสงอะนะคะแสงไฟสวยนะคะเครื่องเสียงล้อแม็กชุดแต่งนะคะพี่ขวัญไม่เอาออกแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะลูกค้าเมื่อกี้ถามว่าค้าขายอาชีพค้าขายค้าขายอะไรเอ่ย ล่าสุดมีขายใบกระท่อมใบกัญชาก็อนุมัติไปแล้วนะคะใบกระท่อมใบกัญชานะอนุมัติไปแล้วนะคะอันนี้ธุรกิจนะคะตัวนี้นะคุณขายอะไรถ้าขายของชำถ้าร้านของชำมีใบขายเหล้าขายเบียร์ง่ายมากอนุมัติแป๊บเดียวนะคะทุกอาชีพเรารับจัดให้หมดนะคะแต่ถ้าไม่มีเครดิตก็อาจจะมีดาวนิดหน่อยนะแต่ถ้าไม่มีเครดิตแต่ถ้ามีเครดิตจัดเต็มทุกคัน เจ็ดร้อยคันจัดเต็มทุกคันนะคะอ่ามินิบัสเราไปแล้วนะ ซื้อสดเตรียมออกค่ะมินิบัสของเรานะคะเตรียมออกนะคะแล้วก็นิสสันเออร์แวนพี่ขวัญรอส่ง จังหวัดหนองคายนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยเออนะคะท่านใดที่เข้ามาเดี๋ยวพี่ขวัญเราเดินไปชมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนิสสันเออร์แวนหน่อยไหม นิสสันเออร์แวนสวยมากป่ะ นิสสันเออร์แวนนะคะเป็นลูกค้าคุณนาวานะ ฮัลโหล โอ้โหนู่นเลยค่ะนิสสันเออร์แวนนะคะเป็นลูกค้าพี่ขวัญนะคะ จองโดยไม่เห็นรถนะคะจองโดยไม่เห็นรถนะคะ นี่เลยจ้ะจองโดยไม่เห็นรถขึ้นหอยเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะเช็คให้เลยนะ พี่นาวาเรา พี่นาวานะคะอยู่จังหวัดหนองคายเดี๋ยวจะเดินทางคืนนี้ เดินทางคืนนี้เลยค่ะลูกค้าขานะช่างกำลังทำตรวจสอบนะคะเปลี่ยนน้ำมันของเหลวอ่ะดีใจกับพี่นาวาด้วยขวัญก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้ดูแลพี่นาวานะไปะเราไปต่อ ไปอยากให้พี่ขวัญนะ ดูแลนะโอนจองมาเลย โอนจองเหมือนพี่นาวาค่ะ พี่นาวาไม่เห็นรถโอนจองแต่คุณรู้ไหมว่าการที่คุณยิ่งโอนให้ใจพี่ขวัญเท่าไหร่ ให้ใจโชว์รูมเท่าไหร่ โชว์รูมก็ให้ใจคุณมากเท่านั้นนะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด วันนี้พี่ขวัญกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยที่เข้ามาติดชมนะอ่าท่านใดนะอยากได้รถตู้เดิมๆ แต่งภายในหรูนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะเครื่อง สองพันห้า ใครหาเครื่อง สองพันห้า อยู่แฟนคลับเครื่อง สองพันห้า อยู่คันนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะเอาไปทำกินเอาไปใช้ในครอบครัวโคตรคุ้มค่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรับจัดทุกอาชีพผ่อนไม่เกิน หมื่นสองพัน วันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ